สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับเกมที่ผมเลือกมาไปที่เวลาตี 3ตรงครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโบโลญญาอันดับ 13 จะเปิดบ้านเจอกับสเปเซียอันดับ 14 ครับโบโลญญามีอยู่ 28 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ลาซิโอมา 0-3 นะครับแกรี่เมเดล กองหลังติดโทษแบนนะครับเช่นเดียวกับนิโคลัสโดมิงเกสยังเจ็บตัวหลักๆ3แนวรุกนำโดยมุซาบาโร่ครับโรเบโตโซเรียโนข้างหน้าเป็นมาโกอานาโตวิชฝั่งของสเปเซีย 26 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับฟิโอเรนติน่ามา 1-2 นะครับเคลแวงอาเมียงครับมิดฟิลด์ตัวหลักจะติดโทษแบนในคืนวันนี้ครับ3แนวรุกจะเป็นเอเมลกิยาซี่ดานิเอเลแวเด้ครับข้างหน้าเป็นเรเมนาชกองหน้าชาวแอลเบเนียครับเกมแรกเป็นโบโลญญาบุกชนะ 1-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้โบโลญญาเหนือกว่านะครับคือจะว่าไปสเปเซียช่วงหลังดีขึ้นครับเอาง่ายๆเก็บชัยชนะได้มากขึ้นแต่ว่าเกมล่าสุดไปแพ้ฟิออร์นะครับในขณะที่โบโลญญา5นัดหลังสุดเก็บได้แค่แต้มเดียวครับเสมอ1แพ้4ผมว่านี่เป็นโอกาสที่ดีของโบโลญญาที่จะปลดล็อกกลับมาชนะได้ในคืนวันนี้ครับดูแล้วสกอร์ที่เป็นไปได้นะครับผมมองว่าโบโลญญาจะเบียดชนะสเปเซียได้ที่สกอร์2-1 คอนเฟิร์มไปที่โบโลญญาครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะฝากไปด้วยนะครับเอาวันนี้พาไปดูที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้ตี 1ตรงนะครับที่ซาร์ดิเนียนะครับอันดับ17กายารีครับจะเปิดบ้านพบอันดับ3นาโปลีกายารีชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับส่วนนาโปลีชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครจาก5เกมหลังสุดฟอร์มหลังนาโปลีดูดีกว่าชัดเจนนะครับแถม head to head เนี่ยที่เจอกัน5เกมล่าสุดนาโปลีชนะกายารีไป3เสมอ1และแพ้แค่เกมเดียวเหนือกว่าทุกกระบวนท่ายกเว้นวันนี้เป็นทีมเยือนเท่านั้นเองสำหรับนาโปลีนะครับตัวผู้เล่นครับกายารีเจ้าถิ่นวันนี้นะครับลูก้าเชปิเตลี่นะครับอาเบโตกราซี่และเจ้าเปโดรส่วนนาโปลีครับมีฮวนเฮซุสฟาเบียนรูอิสแล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับคู่นี้ นาโปลีบุกไปบังคับชนะ1ประตูเนี่ยเพื่อเสมอตัว ยิงห่างกว่านั้นเมื่อไหร่แฟนๆเฮกันลั่นๆซึ่งยดำดูแล้วโอกาสที่นาโปลีจะบุกเก็บ3แต้มมีสูงนะครับเพราะฉะนั้น1ประตูน่าจะมีลุ้นแค่สกอร์ขาดนะครับเพราะนั้นวันนี้สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับนาโปลีบุกชนะกายารีได้2-0นะครับที่เด็ดเจ๊ดำกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมองไปที่ทีมเยือนนาโปลีฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามพวกเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางเลยนะฝากไว้ด้วยนะพรุ่งนี้กลับมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละ1คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่1คู่เนี่ยเรื่องมาจากลาลิก้าสเปนนะครับในเวลาตี 3ตรงเราไปดูเซลต้าบีโก้ครับทีมอันดับ10วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเลบันเต้อันดับบ๊วยนะ20นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดในเป็นทางเซลต้าบีโก้ชนะ2-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับเซลต้าบีโก้เนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางกาดิชมา0-0ครับส่วนทางเลบันเต้เนี่ยชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดช็อกโลกเลยนะครับเอาชนะแอตเลติโกมาดริด1-0ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเซลตาบิโก้ข้างหลังจะมีทางอูโกไมโยครับตรงกลางซันติมีนาหรือหน้าเป้าจะเป็นทางยาโกอัสปาสนะครับส่วนทางเลบันเต้ข้างหลังจะมีทางออสการ์ดูอาเต้ครับตรงกลางเอนิสบาร์ตี้และหน้าเป้าจะเป็นทางโรเกมาตรีครับก็ต้องบอกว่าเซลตาบิโก้พวกเขาแข็งแกร่งนะฮะไม่แพ้ใครมา4เกมติดๆแล้วโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาชนะคู่แข่งมา3เกมติดยิงถึง7ประตูนะฮะต้องมาเจอเลบันเต้อันดับบ๊วยที่เกมล่าสุดอย่างที่บอกครับช็อกไปทั้งโลกครับบุกไปเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้ถึงว่านตาเลยนะฮะแต่ว่าโอกาสแบบนี้ในวันนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าดูแล้วแรงจูงใจน้อยครับห่างจากโซนตกชั้นถึง10คะแนนนะน่าจะเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มองไปที่ head to head แล้วต้องบอกว่าเป็นรองทางเซลตาบิโก้ค่อนข้างเยอะนะฮะบุกมาที่นี่5เกมหลังเนี่ยแพ้ถึง3นะครับเพราะฉะนั้นบอกเลยวันนี้ไม่รอดครับผมมองเซลตาบิโก้จะเปิดบ้านเอาชนะเลบันเต้อย่างน้อยครับ1-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรดีๆเนี่ยก็เชิญตรงนี้เลยนะครับสำหรับกูรูยูไนเต็ดรับรองมีพวกเราสามสารคอยเปิดป้อนข้อมูลดีๆจากตรงนี้ให้คุณทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ